มาเจอวัยรุ่นคนรุ่นใหม่พี่น้อง รุ่นใหม่ที่บ่เคยฟังหมอลำเลยนะครับ มาเบิ่งว่าเขารู้สึกจั่งใดกับน้องอุ๋งอิ๋ง รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งไหม
รู้จักครับ รู้จัก เห็นผ่านๆ เฟซ ผ่านๆ ยูทูบมาครับ
เป็นใคร
เป็นนักร้องหมอลำรุ่นใหม่ ที่คน ผมเห็นแบบย่ายายแล้วก็แม่ผมเลยชอบดูมากเลย ผมก็เลยไปตามดูว่าเขาเป็นใคร
รู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบเขา
ก็ชอบนะ เขาเสียงเพราะดี แล้วก็มันไม่มีวัยรุ่นตีกันนะคอนเสิร์ตเขา ถือว่าเรื่องนี้ถือว่าดีมาก กับการที่จะไปคอนเสิร์ตทุกวันนี้ ไม่ขนาดแบบเป็นวงทั่วๆ ไปที่ไม่ใช่หมอลำยังมีตีกันเลยนะครับ
เคยได้ยินเขาลำไหม
เคยครับ เคย
เขายังไง คิดยังไงกับเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่ง 16 ปี เขามีบ้านมีอะไร เพิ่งรู้สึกยังไง
ก็ดีครับ ก็อยากสนับสนุน เพราะว่าเดี๋ยวนี้กระแสอีสานฟีเวอร์กำลังมานะ เรื่องหมอลำอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้แบบทุกคนแบบกล้าเปิดเผยกล้าอะไร เพราะว่าอีสานฟีเวอร์นะ ทำให้แบบ ทำให้สืบสานวัฒนธรรม สืบสานหมอลำ สืบสานวัฒนธรรมของอีสานไม่ให้จางหายไปนะครับ แม้แต่คนรุ่นใหม่อย่างผมแบบที่ไม่ค่อยฟังหมอลำอะไรเงี้ย ยังเห็นน้องอุ๋งอิ๋งได้เลย
ถ้าคนรุ่นเราอะ ปกติจะชอบอะไร ชอบเพลงอะไร รู้จักหมอลำมาก่อนไหม
ก็พอรู้ครับ พวกบอย ศิริชัย แอน อรดีบ้าง แต่ว่าที่พยายามที่พอเข้าถึงบ้างได้บ้างก็มี อาจจะเป็นเพลงแบบลูกทุ่งอย่างนี้ครับ เป็นโจอี้อะไรเงี้ย เขาจะฟังบ่อย
ถ้าสมมติว่ามีอุ๋งอิ๋งมาแสดงแถวนี้จะไปดูไหม
ไปดูแน่นอนครับ ไปดูแน่นอน ไม่พลาดแน่นอน
ฝากอะไรถึงน้องอุ๋งอิ๋งมั่ง
ก็ขอให้
จะฝากอะไรถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็อยากให้น้องรักษาภาพลักษณ์และเอกลักษณ์ของน้องต่อไปนะครับ เพื่อแบบเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของภาคอีสานดีงามต่อไปให้ได้
รู้สึกยังไงที่คนเอาน้องอุ๋งอิ๋งไปล้อบนเวที
ก็ไม่ดีนะครับ ว่าบางอย่างที่เราเล่นตลกกับมัน แต่เขาไม่ได้ตลกด้วย มันก็ไม่โอเคนะครับ สำหรับบางอย่าง
โอเค
ต้องถามเขาด้วยว่าเขาโอเคหรือเปล่า ต้องถามน้องอุ๋งอิ๋งว่าน้องอุ๋งอิ๋งโอเคหรือเปล่า ถ้าเกิดน้องอุ๋งอิ๋งที่เขาโอเคในการที่แบบเขาจะเล่นตลกกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างนั้น มันก็โอเค เราบางอย่างเราไม่ต้องแบบไปคิดแทนเขาก็ได้นะครับ
โอเค ก็เป็นคนรุ่นใหม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกตื่นตัวกับวัฒนธรรมประเพณีของอีสานกันหลาย โดยเฉพาะช่วงที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ